ระยะ5 เมตรฉันว่าฉัน
คุณแม่เปิดก่อนเลย
ถ้าบ่อยากชะตาขาดอย่า
กราบสวัสดีสบายดีเบิร์สกุสคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องTL Anny อีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับแอนนี่คนผู้เก่าอีกแล้วเด้อเนาะก็ซึ่งมื้อนี้แอนนี่ก็สิมา reaction เพลงที่เพิ่นคอมเมนต์ขอกันเข้ามาแบบหลายพี่น้องเพลงนี้ก็คือแบบคอมเมนต์ขอกันเข้ามาหลายอีหลีหลายจะต้องมา reaction ให้นั่นเองเนาะเพลงนี้ก็มีชื่อว่าเมียหลวงควงปืนว่าซั่นพี่น้องฟาดฟังจากชื่อเพลงนี่ก็โหดอีหลีเนาะพี่น้องเนาะโหดจนเมียน้อยนี่สิถือเกิบแลนพุ่นแหละพี่น้อง <laughs> เอ้ยย่านเมียหลวงนะก็เลยถือเกิบแลนซะมันยาก <laughs> โหดเกินไป <laughs> อะไรพี่น้องศิลปินของเฮานี่แมนมีแม่ลำไพแม่ลำไพแล้วก็เมพรจุ๊บแจงขวัญโอ้โหถ้ามีคุณแม่ลำไพนี่ต้องสุดยอดอยู่แล้วเนาะเพราะว่าแอนนี่มักฟังเพลงของคุณแม่ลำไพร้องนั่นเองเพราะว่าเสียงดีนั่นเองนะพี่น้องเนาะโอเคพร้อมกันหรือยังกันพร้อมกันไปฟังกันเลยดีกว่านะว่าเมียหลวงควงปืนสิโหดส่ำใดนั่นเอง <laughs> หันละพี่น้องไปกันดีกว่าเฮา ไป ว่าแม่นเกิดกรุ๊ปสาวเกาหลีพุ่นละพี่น้อง โอ้ เห็นแกเกิบนี่ก็แซ่บแล้วเด้อ <laughs> หาคนพี่น้องมีหาคน
ระยะ5 เมตรฉันว่าฉัน
คุณแม่เปิดก่อนเลย
ถ้าบ่อยากชะตาขาดอย่าปฏิบัติเชิงชู้
โหดไปบ่แม่
เธอน่าจะรู้อยู่ระวังเป็นศพนะหนู
ระวังเป็นศพนะหนู
แม่เตือนแล้วเด้อ
ไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่าเห็นว่าเป็นเรื่องหรือเธอคิดว่าการตายเป็นการพักผ่อนเงินเรื่อง บักเทาอาปรีกับนางชะนีขี้ฮะโอเคถ้าเจ้าอยากเจอ เดี๋ยวสิจ้าสักฟัง
โอ้โห
ก็อยากสิปล่อยให้เรื่องมันจบ
จุ๊บแจง
แต่มันไม่ย้ำฉันเลยสู้ ดูคนละใจเฮามันคนละรุ่นอยากมุนเดียวสิเจอเธอ บ่ต้องห่วง
โอ้โห
เมียหลวงควงปืนจะคืน
อันนี้พรเจนพร
หรือให้มีการตายมันอดบ่ไหวแล้วเด้ออยากเจอเดียวจัดต้องการลูกปืนสักนัดไหมพวกเล่นชู้ก็รู้ว่าเขามีเมียยังมาทำนิสัยเสียมาอ้อยมาเปีย เดี๋ยวสิเจอ ลูกปืน
จัดไป จัก5-6 ดอก คือเสียงแบบระดับเทพกันทั้งนั้นเลยพี่น้องสุดยอด
ไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่าเห็นว่าเป็นเรื่องง่ายหรือเธอคิดว่าการตายเป็นการพักผ่อนเงินเด้อ บักเท่าอาปลีกับนางชะนีขี้เฮอโอเคถ้าเจ้าอยาก
บักเท่าอาปลี
เดี๋ยวสิจ้าสักปัง ปัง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 เฮ้ปัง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 
ปล่อยให้เรื่องมันจบงามๆแต่มันไม่ยั้งฉันเลยสู้
โอ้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 
คนละไส้เฮามันคนละรุ่นจากมุนเดียวแม่จัดให้
จัดไปแม่จัดไป
เมียหลวงควงปืนจะคืนเข้ามาดีๆหรือให้มีการตายมันอดบ่ไหวแล้วเด้ออยากเจอเดียวจัดต้องการลูกปืนสักนัดไหมพวกเล่นชู้ก็รู้ว่าเขาไม่มียังมาทำนิสัยเสียมาอ้อยมาเปีย
สุดยอดเลย
เดี๋ยวสิจ้า ลูกปืน
จังไดพี่น้องจังสิเนาะ ยิงไปลูกนัดเดียวพอจะตึ้งตึ้งตึ้งไปเลย คือแบบโหเสียงระดับเทพ โหดอีหลี
เรื่องมันจบงามๆแต่มันไม่ย้ำฉันเลยสูญ
ดูคนละไส้เขามันคนละรุ่นอยากมุนเดียวสิจัดให้บ่ต้องห่วง เมียหลวงควงปืนจะคืนเขามาดีๆหรือให้มีการตายมันอดบ่ไหวแล้วเด้อ
อยากเจอเดียว
อย่าให้แม่สู
ต้องการลูกปืนสักนัดไหมพวกเล่นโชว์ก็รู้ว่าเขาไม่มี ยังมาทำนิสัยเสียมาอ้อยมาเปีย เมียหลวงควงปืนจะคืนเขามาดีๆหรือให้มีการตายมันอดบ่ไหวแล้วเด้ออยากเจอเดียว
โอ้คุณแม่ยืนหนึ่งนี่เลยว่ะ
สักนัดไหมพวกเล่นชู้ก็รู้ว่าเขาไม่มียังมาทำนิสัยเสียมาอ้อยมาเปีย เดี๋ยวสิจ้า ลูกปืน
สุดยอดคือคุณแม่นางแบบ เป็นนางพญาเนาะนางสวยๆ สุดยอดสุดยอด เอาไปสักสี่หานัดเด้อนัดเดียวมาพอเด้อ โอ้โหระดับโหด
ทีมเมียรับทราบพร้อมปฏิบัติการ
พร้อมแม่พร้อมยิง ทีมเมียรับทราบพร้อมมาจัดพร้อมแต่โดดแล้ว พร้อมตั้งแต่อัน ในอันยังก็ หากคนมีสองคนแล้วพร้อมแต่พูดแล้ว โอ้ยสาใจเพลงนี้จบไปนะพี่น้องแอนนี่ก็ยังอินเยอะกับเพลงอยู่ <laughs> จบเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องกับผลงานเพลงเมียหลวงควงปืนนั่นเองโอ้โหสุดยอดนะพี่น้องเนาะกับ เสียงอันทั้งหาคนนี่ บ่ลงรอยกันอีหลีพี่น้องก็คือแบบเสียงดีเนาะคือแม่ลำไพนี่คือยืนหนึ่งแล้วพี่น้องเนาะคือแบบอยู่ในแก๊งเกิร์ลกรุ๊ปเนาะพี่น้องเป็นเกิร์ลกรุ๊ปแอนนี่ตั้งให้เป็นเกิร์ลกรุ๊ปกันแล้วกันคือจังสาวเกาหลีอะพี่น้อง <laughs> สุดยอดพี่น้องก็คือเป็นโปรเจกต์แล้วก็เป็นงานที่สมบูรณ์แบบพี่น้องเนาะเมียหลวงควงปืนคือเบิ่งแล้วต้องแบบตะลึงอ่ะพี่น้องตะลึงในเสียงเนาะเสียงแบบ ทุกคนคือเสียงแบบแข็งแรงเสียงดีเนาะแอนนี่มักทุกคนเลยเนาะเสียงแบบ เสียงดีอ่ะเออฟังแล้วม่วนพี่น้องแล้วก็อินเฮาฟังเฮาก็อินไปนำเพลงคือจากแอนนี่นี่ฟังเพลงนี่แอนนี่มักอินไปกับเพลงเนาะก็คือแบบสุดยอดหลายพี่น้องสุดยอดเนาะก็คือเพลงนี่แอนนี่ฟังแต่อยู่ใน TikTok ท่อนนึงเนาะพี่น้องเนาะพอมาฟังเพลงเต็มแล้วโอ้รู้สึกว่า สุดยอดอีหลีพี่น้องบ่ผิดหวังเนาะพี่น้องเนาะอย่างก็เพลงที่แอนนี่ reaction มา ฮักคนมีสองคนเนาะแล้วก็มี ฝากฮอยมือเนาะอันนั้นแอนนี่ก็ว่าโหดแล้ว มาเจอเพลงนี้โหดกว่าเพลงสองอันสองเพลงนั่นอีกพี่น้อง <laughs> สุดยอดพี่น้องแอนนี่ก็ขอขอบคุณขอบใจได้หลายเด้อสุขุสุคนที่คอมเมนต์ขอเพลงนี้มาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าม่วนอีหลีเนาะพี่น้องถึกใจแอนนี่อีกเป็นเพลงหนึ่งที่ถึกใจแอนนี่แห้งหลายเนาะพี่น้องเนาะก็คือเมียหลวงควงปืน นั่นเอง <laughs> เอ้ยกำลังม่วนนะพี่น้องเด้ออัน reaction แล้วก็สิไปฟังอีกแล้วพี่น้องม่วนเพอเพอ สิฟังจาก10เทื่อได้มื้อนี้พี่น้อง <laughs> อ่านแล้วเด้อเนาะโอเคพี่น้องแอนนี่ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้เนาะกะ พ้อกันใหม่มื้อหน้าคลิปหน้าเนาะกะคอมเมนต์ขอเพลงกันเข้ามาได้เรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อถ้าเพลงใดที่แอนนี่สามารถ react ให้ได้แอนนี่ก็สิ react ให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันนั่นเองเนาะกะสำหรับคลิปนี้กะไปแล้วเด้อเนาะสบายดีบ๊ายบาย
ระยะ5 เมตรฉันว่าฉันเล็งบ่พลาดถ้าบ่อยากชะตาขาด